การเมืองจะแรงมากๆเดือนกรกฎาค่ะ ท่านนายกจะโดนคนออกมาพูดหรือว่าเอาเรื่องอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็มาโถมใส่ แล้วก็จะเริ่มเห็นอาการที่ไม่แฮปปี้เครียดกลัว แล้วคนก็จะเริ่มกลับมาพูดว่าจะอยู่ได้หรืออยู่ไม่ได้อีกรอบหนึ่ง ช่วงประมาณเดือนนั้น ก็คือจะค่อนข้างค่อนข้างหนัก ค่อนข้างเครียดเลยช่วงเดือนกรกฎาคมแล้วก็มีเหตุที่จะต้องใช้เงินหนักๆเนี่ยน่าจะเป็นช่วงประมาณสิงหากับกันยา ใช้เงินหนักนี่ใช้เงินซ่อมเออ มันคล้ายกับคำว่าเสียค่าปรับค่ะแต่มันไม่ใช่ค่าปรับแต่มันต้องเสียเพื่อจ่ายให้มันจบแล้วเป็นก้อนใหญ่ไปดึงส่วนอื่นๆที่จะต้องเอาเงินไปใช้โดยเฉพาะใช้เพื่อพวกพ้องของตัวเองหรือใช้เพื่อให้คนมาเป็นพวกพ้องของตัวเองอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหมายความว่าอะไรแล้วก็ขาดงบตรงนั้นเพราะดึงงบตรงนั้นมาใช้ตรงนี้อันนี้ก็คือสิ่งที่มันขึ้นมาการเมืองหนูไม่ห่วงเพราะว่าก็แค่โยกงบให้ได้ก็จบยังไงก็อยู่